สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ Pick a Card วันนี้ค่ะ เรามากันแบบจุกๆ อลิสลง4คลิปติดเลย ถ้าจะเห็นก็คือชุดเดิมหมดเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจไม่มากก็น้อย แล้วก็หายคิดถึงกันเนาะ ยังไงเราก็ยังกลับมาเจอกันนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งมาเจอกับอลิสคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อลิสฝากทุกคนนะคะช่วยติดตามอลิสนิดนึงเนาะ หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะได้แบบว่ามีกำลังใจหรือมีพลังในการสร้างผลงานสร้างคลิปเรื่อยๆ นะคะ ช่วงนี้เรียกร้องบ่อยเหลือเกินตัวเองนะ โอเค มาวันนี้ค่ะกับหัวข้อนี้ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าน่าจะเป็นหลายคนที่เข้ามาดูกันหมดเลยว่า <laughs> เนื้อคู่เราเป็นยังไงใช่ไหมคะ อลิสเลยแยกนะคะ ลักษณะเนื้อคู่เนี่ยอลิสทำมา3 volume แล้วเนาะ แล้วก็ทำในเรื่องของเด็กของแก่อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคลิปนี้เราจะลองเจาะลึกเนื้อคู่ของเราไปสายอาชีพนะคะ ซึ่งจริงๆอลิสเคยทำไป1คลิปแล้ว แต่นี้ถือว่ามาเพียงทำเป็น volume 2เนาะ เป็นเวอร์2ดีกว่า มาอัปเดตกันนิดนึงว่าเนื้อคู่ของเราเนี่ยอยู่ในสายอาชีพไหนนะคะ วันนี้เรามากับไพ่2สำรับนะ มา2สำรับ อลิสหยิบตัวโอโชตัวนี้นะคะ โอโชเซน Tarot มาไม่ได้ใช้นานและเลยหยิบเขามาอีกรอบนึง กับตัว Fire Your Light นะคะ ตัวนี้เป็นการ์ดนะ ซึ่งภาพสวยมากๆ ก็เลยเอามาดูในเรื่องของตัวตนระหว่างคุณกับเขานิดหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หรือใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกไม่รู้ว่าแม่หมอคนนี้เขาเล่นอะไรยังไงนะ pick a card ของอลิสง่ายมากๆ คือการเปิดใจกับไพ่ เปิดใจกับอลิสนะ ทุกคนจะต้องตั้งคำถามที่ชัดเจนนะ อลิสอยากทำงานกับคำถามกับคุณ บวกกับเรื่องของความ คิดถึงนะคะ ตัวเองให้เยอะๆเลย เพราะว่าวันนี้เราดูในเรื่องเนื้อคู่ของเราเนาะ อลิสอยากอ่านตัวตนคุณให้มากที่สุดนะคะ แล้วดูว่ามันเหมาะกับตรงไหนนะ คิดถึงตัวเองค่ะ และตั้งคำถามไปว่าคนที่ใช่ของฉันหรือเนื้อคู่ของฉันเนี่ยอยู่ในสาขาอาชีพอะไรนะคะ เราจะมาดูกันแค่นั้นเลย พอลิสบอกให้ลืมตาคุณก็เลือกไพ่นะคะ มีทั้งหมด3กองนะ เลือกไพ่หรือตัวเลขที่ดึงดูดคุณมากที่สุด จากนั้นก็ไปฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว หลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่1นะคะ มาดูกันเนาะ อลิสขอดูตัวตน ความรู้สึก ความต้องการ หรือเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยไลฟ์สไตล์คุณนิดนึงนะ กลุ่มที่1คุณได้ไพ่ใบนี้เนาะ เนี่ยภาพ Fire Your Light สวยไหมทุกคน สวยมากเลยอะ <laughs> ชอบนะคะ ต้องบอกว่าตัวตนคนกลุ่มที่1หรือไลฟ์สไตล์คนกลุ่มที่1เนี่ยค่อนข้างอยู่ในโหมดของแบบเป็นคนที่รักกับ เขาเรียกมองโลกในแง่ดีแล้วก็รักกับสิ่งแวดล้อมก็คือสายแบบสายฟุ้งสายแฟนตาซีสายแบบเราคิดว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะถ้าจะตอบง่ายๆนะคะบวกกับเรื่องของความหวังค่ะเป็นกลุ่มที่มีความหวังอยู่เสมอเนาะต่อให้ชีวิตมันจะ deep ขนาดไหนหรือแบบเจออะไรที่มันดูเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยคุณเครียดคุณร้องไห้คุณเหนื่อยแต่สุดท้ายคุณก็ยังมีความหวังซึ่งกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นกลุ่มที่อลิสมองว่าคุณต้องเจออะไรที่ดีแน่ๆแล้วก็เป็นกลุ่มที่น่าจะมีเนื้อคู่มากที่สุดแล้วใครที่เลือกกลุ่มนี้บอกเลยว่ายินดีด้วยยังไงคุณก็มีเนื้อคู่นะถ้าคุณไปถามแบบหมอดูที่ไหนหรือว่าอะไรนะเรามองว่าคุณมีเนื้อคู่หรือมีคนที่ใช่นะคะสำคัญอยู่ที่ว่านะคะเวลาที่คุณรักใครมากๆหรือรักเราหรือรักตัวเองมากๆเนี่ยคำว่าเนื้อคู่เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้เพราะบางคนนะคะเนื้อคู่อาจจะเป็นตัวเองก็ได้การที่ใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขก็ได้เหมือนกันนะคะแต่สำหรับกลุ่มที่1เนี่ยในตัวของไลฟ์สไตล์อลิคิดว่าเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของพิมพ์นิยมดีกว่าเนาะในเรื่องของแบบการเปิดใจการเข้าหาในเรื่องของความรักเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะไม่ใช่คนปิดใจขนาดนั้นเป็นคนที่พร้อมที่จะศึกษา นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะแบบว่า รับใครเข้ามานะคะดูแลกันและกันอะไรเงี้ยก็แล้วเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะ take care คนรักเก่งด้วยถ้ามีแฟนเนี่ยจะเป็นสาย take care โรแมนติกชอบอะไรที่เซอร์ไพรส์ชอบอะไรที่แบบว่าแสดงความรักต่อกันจะชอบความรักแบบนั้นรู้สึกว่าต่อให้จะพูดหรือไม่พูดแต่การกระทำต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแสดงความรักอยู่ตลอดเวลานะนี่ตัวของไลฟ์สไตล์แล้วก็ตัวของตัวตนของกลุ่มที่1นะคะได้ความรักเฉยๆนะทีนี้ถ้าเรามาดูฝั่งเนื้อคู่ของคุณบ้างคนที่เหมาะกับคุณและใช่ของคุณน่ะเขาเป็นคนแบบไหนนะคะเป็นคนแบบไหนก่อนนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอาชีพนะคะ ต้องบอกว่ามีความคล้ายกับคนกลุ่มที่1เลยนะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่มีความคล้ายกันนิสัยเหมือนกันนะคะแล้วก็จะอยู่ด้วยความเหมือนแต่ในส่วนนี้เรามองว่าไอ้ความแตกต่างมีอยู่บ้างค่ะอาจจะเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตอะไรประมาณนี้เนาะหรือเป็นเรื่องของแบบกิจกรรมของตัวเองก็มีความต่างกันอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากๆคือการมองโลกในแง่ดีเนื้อคู่ของคุณค่ะหรือตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนที่รักเหมือนกันรักสิ่งแวดล้อมรักทุกๆอย่างรักอะไรที่รอบตัวเปิดใจนะคะค่อนข้างมีเสน่ห์คล้ายๆคุณนะคะแต่ว่าในส่วนนี้อลิต้องบอกว่ามีความเหมือนมันก็ย่อมแบบว่ามีความต่างอยู่บ้างในส่วนที่อลิพูดไปว่าถ้าวันหนึ่งในจังหวะที่มันไม่ตรงกันเนาะความต่างมันก็จะเกิดขึ้นตามจังหวะของเวลา แต่ว่าในส่วนของตัวตนน่ะเรายังมองว่าคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงนะเป็นคนที่ให้การดูแลแล้วก็ชอบการ take care มากๆดังนั้นค่ะน่าจะโชคดีในเรื่องของแบบเวลาที่ได้เจอกันแล้วหรือได้มี moment ร่วมกันหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ก็ได้นะถ้าคุณรู้สึกว่าเหมือนที่อลิสอ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าต้องค่อยๆที่จะดูแลต้องประคบประหงมกับความสัมพันธ์เนาะจะเร่งรีบไม่ได้จะใช้เวลาแบบว่าฟาดฟันไม่ได้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้าง slow life นะคะไลฟ์สไตล์ slow life ไม่ชอบอะไรที่ดูกดดันไม่ชอบอะไรที่ดูแบบคาดหวังหรือตีกรอบจะเป็นคนอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคุณไม่ว่าจะเป็นเขา ถ้าการตั้งกรอบหรือตีกรอบขึ้นมาเนี่ยจะเกิดความแบบว่า panic และวิตกกังวลอันนี้จะเริ่มแบบว่าส่งผลร้ายนะคะหรือส่งผลไม่ดีต่อความสัมพันธ์ได้อันนี้ต้องบอกไงต่อให้คุณเจอคู่แล้วยังสำคัญในเรื่องของ part ปัจจุบันในการ action ต่อกันด้วยไม่ใช่บอกว่าคนนี้เป็นคู่แต่คุณกลับว่ายังไงคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแล้วก็ทำตัวแบบกระเลวกระลาดไม่ได้เด้อเรายังมองว่ายังไงก็ต้อง take care ยังไงต้องใส่ใจนะคะเป็นคู่ที่ยังใส่ใจซึ่งกันและกันแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยด้วยคนของคุณหรือคนที่ใช่ของคุณเนี่ยคิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจนะคะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันก็เลยอยากฝากไว้ถ้าเขาเป็นคนแบบนั้นเราก็อาจจะมีอะไรที่ต้องเปิดใจยอมรับให้ได้นะคะทีนี้เรามาเข้าสู่โหมดของ คำตอบนะคะแล้วสายอาชีพล่ะสายอาชีพไปทางไหนอลิสต้องบอกว่ามันแปลกกับมันขัดกับตัวตนมากเลยพออลิสเปิดตัวอาชีพมาเนาะอลิสเห็นในเรื่องของความมั่นคงอะอาชีพสายอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคง ช้าๆไม่ค่อยแบบกระตือรือร้นอะไรมากถ้าจะพูดว่าเป็นสายอาชีพน่าจะไปทางข้าราชการเนาะคะตำรวจพยาบาลทหารอะไรอย่างรัฐวิสาหกิจเหรอหรืออะไรที่ทำงานแล้วมันค่อนข้างที่จะมีกรอบสายอาชีพอะมีกรอบแต่ไลฟ์สไตล์น่ะไม่มีกรอบคุณงงไหมอลิสเลยรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับตัวเขาด้วยนะคะดังนั้นน่ะน่าจะตอบได้ว่าสายอาชีพไม่อาจจะตัดสินได้ว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ขนาดไหนนะคะถ้าอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าหุ้ยไม่ชอบอะอลิสเราไม่ชอบคนที่แบบทำงานราชการเราไม่ชอบคนที่แบบทำงานอยู่แบบกับที่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์เขาไม่ใช่อย่างนั้นอลิสเลยอยากให้คุณไปฟังในตัวตนซะมากกว่าเนาะสุดท้ายแล้วถ้าเรากับเขาแบบมันเป็นคู่กันอะเขาจะทำอาชีพไหนเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แต่การที่จะได้เจอกันหรือว่าเป็นสายอาชีพที่อลิสคิดว่าคุณน่าจะได้เจาะตรงเป้าหมายกลุ่ม target ของคุณเผื่อจะได้มีความรักสักทีสำหรับคนโสดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าใครคุยอยู่แล้วแฟนของคุณนะคะเป็นคนที่อยู่ในสายอาชีพราชการอยู่แล้วที่ตรงกับสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยก็อยากให้ดูแลและ take care เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่สายราชการจะเป็นอะไรได้อีก นะคะน่าจะเป็นอาชีพที่อยู่ในกรอบนะคะเช่นในตัวของหมอนะจะเป็นเอกชนก็ได้หมอนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นักคำนวณเศรษฐศาสตร์หรืออะไรที่มันดูแบบใช้สมองมากๆนะคะทำงานแบบค่อนข้างที่ต้องใช้ความรอบคอบความละเอียด งานที่ต้องเป็นแบบนั้นนะสายงานแบบนั้นเขาจะอยู่แบบนั้นดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่กับงานกับตัวตนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่บางครั้งความจริงจังของเขาก็อาจจะมาใช้ในโหมดของความรักด้วยก็ได้อลิสเลยเปิดในตัวใบสุดท้ายในเรื่องของคำแนะนำเนาะถ้าคุณเจอคนนี้แล้วสิ่งที่อลิสพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่เป็นผลเลยถ้าคุณไม่ปรับนะคะปรับในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับเขายังไงเนี่ยสิ่งหนึ่งคือเราต้องเป็นพื้นที่สบายใจนะคะฝั่งเขาและฝั่งเราถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่ทำราชการอยู่นะคะตัวคุณเองเลยแล้วคุณต้องเจอกับสายงานที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในราชการเราต้องมาเจอกับคู่ในงานที่เราต้องนี่เราไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งคืออยากให้ปล่อยใจนะคะแล้วก็เปิดใจหลายครั้งที่คนกลุ่มที่หนึ่งอะค่ะ เป็นคนที่คิดมองโลกในแง่ดีจนบางครั้งมันจะมีบททดสอบของชีวิตเนาะหรือจังหวะของชีวิตที่เราต้องเผชิญนะคะดังนั้นอย่าเพิ่งตกใจว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะตรงหรือมันไม่ตรงมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้อลิสอาจจะไม่ตรงเลยนะคะไม่แม่นเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในส่วนนี้คืออลิสมองในเรื่องของตัวตนของคุณในเรื่องของสิ่งที่คุณจะเจอก็เลยอยากให้คุณลองปรับตัวดูนะคะเนื้อคู่ของคุณจะอยู่ในสายอาชีพที่ค่อนข้างเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะทำอาชีพนั้นมานานๆถ้าคุณได้เจอแล้วเนี่ยเขาต้องอยู่กับงานนั้นมาแล้ว 4-5 ปีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้ามันจะหลุดจากราชการไปแล้วอะก็เป็นคนที่ทำงานในบริษัทที่แบบอยู่มานานมากอยู่แบบ5ปี6ปี7ปี10ปีอย่างนั้นไปเลยอะคืออยู่กับที่ใดที่หนึ่งนานๆแล้วค่อนข้างที่จะตามแบบเหมือนไต่เต้าไปเรื่อยๆคือเขาไม่เร่งไม่รีบแต่ว่ามั่นคงเป็นอาชีพที่มั่นคงจำไว้แค่นี้เลยนะคะสำหรับกลุ่มที่1ก็ยินดีด้วยคุณได้เนื้อคู่ที่อาชีพมั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะมีอะไรที่มั่นคงแต่ก็ต้องแลกกับตัวของเขานะคะเรื่องของความเหมือนอันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะอลิสอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจเนาะแล้วก็ลองดูว่าตัวเองพร้อมที่จะมีคู่หรือยังหรือพร้อมที่จะมีความรักหรือยังเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะอะไรที่ผิดพลาดไปอลิสกราบขอโทษด้วยแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันด้วยนะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจ้าบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่2นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะสิ่งแรกอลิสอยากให้ทุกคนเปิดใจก่อนนะในการรับฟังด้วยแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะคำว่าเนื้อคู่คำว่าคนที่ใช่เราไม่อยากให้คุณไปบล็อกเนาะหรือตีกรอบเราอยากให้คุณได้ไปcreate นะคะเนื้อคู่ของตัวเองได้นะเราอาจจะต้องสู้กับสิ่งที่เราอยากได้มาเนาะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเป็นแบบนี้ไม่ต้องบล็อกเนาะอลิสอาจจะแม่นที่สุดเลยก็ได้หรืออาจจะไม่แม่นเลยก็ได้เหมือนกันดังนั้นขอให้มีความสุขและเปิดใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับอันแรกนะคะอลิสดูในเรื่องของตัวตนฝั่งคุณก่อนละกันในเรื่องของความรักในเรื่องของมุมมองเนาะคนกลุ่มที่1เป็นยังไงบ้างนะจริงๆแล้วอลิสมองว่าลักษณะนิสัยของคำว่าความรักของคนกลุ่มที่2เนี่ยมันแบบ ดูเป็นคนที่เก็บตัวก่อนนะแล้วก็ไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าตัวเองจะมีคู่หรือมีความรักค่อนข้างไม่มั่นใจเป็นคนไม่มั่นใจในด้านความรักดีกว่าหรืออาจจะเคยผิดหวังในด้านความรักมากๆมาแล้วบวกกับเรื่องของแบบความคาดหวังการรอคอยมากๆนะคะนิสัยจะเป็นคนที่แบบว่ารอคอยเก่งนะคะคาดหวังเก่งอยู่กับตัวเองเก่งโรคส่วนตัวสูงนะคะคิดเองย้ำคิดย้ำทำนะมองแล้วดูเหมือนจะลบใช่ไหมคะแต่ในด้านดีของคนกลุ่มที่นี้จะค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะเป็นคนใส่ใจกับความรักเป็นคนใส่ใจรายละเอียดของคนรักด้วยเมื่อไหร่ที่มีความรักหรือมีใครเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะบางครั้งช้าๆนะคะแล้วก็ช้าบางครั้งทำให้มันอาจจะแบบเสีย เสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีเราไม่ได้เริ่มหรือบางทีไม่กล้าอะไรประมาณนี้มันอาจจะส่งผลเสียแต่ลิต้องบอกว่ากลุ่มนี้ช้าๆได้พร้าเล่มงามจริงๆนะเพราะว่าในส่วนของตัวตนของคุณนะมันไม่ได้รีบร้อนคุณไม่ใช่คนที่เปลี่ยนแฟนบ่อยๆหรือมีความรักบ่อยๆมีทีก็คือแบบว่าตุ้มไปเลยนะคะเจอแล้วใช่ไปเลยอย่างนั้นมากกว่านะในตัวตนของความรู้สึกมีไพ่ Find Your Light นะคะ ได้บอกตัวตนของกลุ่มที่2มาแต่ทีนี้เราก็ยังรู้สึกว่าในส่วนของตัวเขาฝั่งของเนื้อคู่คุณบ้างหรือคนที่ใช่ของคุณอลิสดูในเรื่องของความคาดหวังแล้วก็ตัวตนเนาะต้องบอกว่ามีความโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันไหมเหมือนกันแต่ค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแตกต่างกับคนตัวตนของคุณเลยนะคุณเป็นคนเงียบแต่เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ friendly ดึงดูดมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์มากแอบจะเจ้าชู้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะเป็นคนที่ดึงดูดคนรอบข้างเข้ามานั่นแหละค่ะคือ มันสวนทางกับความที่เป็นคุณคุณจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปแบบว่าระแคะระคายเป็นคน panic ง่ายๆเป็นคนวิตกกังวลง่ายๆแต่ก็ดันเจอคู่ที่แบบมันน่าวิตกมันจะเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะเราจะดึงดูดเมื่อไหร่เราเป็นแบบไหนนะคุณลองสังเกตก็ได้ตัวตนเราเป็นแบบไหนเราจะดึงดูดความกลัวของเราเข้ามาดังนั้นอะไรที่คุณไม่ชอบมันอาจจะดึงเข้ามาก็ได้นะแต่ว่าในตัวตนของด้านดีของคนคนนี้อลิต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่เขาได้ครอบครองกับสิ่งที่เขาต้องการแล้วหรือเขาได้รักกับคุณแล้วคนนี้เป็นคนที่จะมองอนาคตไปไกลๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจจริงๆถ้าคุณเอาคนนี้อยู่หรือแบบว่ารู้สึกเจอแล้วแล้วตรงกับที่อลิสอ่านเลยอะส่วนหนึ่งคือเราอาจจะต้องแบบว่าผ่อนๆตึงๆนะคะคือมันไม่สามารถที่จะดึงหรือรั้งเขาไว้เยอะๆได้เรารู้สึกว่าเป็นคู่ที่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบานะคะเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นภาวะการ เขาเรียกว่าอะไรอะแทรกซ้อนกันในเรื่องของลักษณะนิสัยหรือไลฟ์สไตล์นะมีความทั้งตรงกันแล้วก็มีความไม่ตรงกันในช่วงจังหวะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องของความต่างนะคะคบด้วยความต่างแล้วก็เป็นเรื่องของการ challenge ในเรื่องของบททดสอบคุณกับเขาจะค่อนข้างเจอกันในโหมดของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความไม่ได้ตั้งใจมันเป็นความไม่ได้ตั้งใจเป็นการดึงดูดเพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วฝั่งคุณเป็นคนเงียบนะคะแต่ความเงียบของคุณก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเสน่ห์นะเพราะคนกลุ่มที่สองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่คุณถูกตาต้องใจใครอะคุณยอมรับตัวเองไว้เลยว่าจริงๆแล้วคุณยิ่งนิ่งยิ่งเงียบดันมีเสน่ห์เนาะด้านดีๆคุณก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเรามาเข้าสู่โหมดของคำถามกันบ้างนะในหัวข้อคลิปนี้คือว่าอาชีพของเนื้อคู่คุณอยู่ในสาขาไหนเนาะสายอาชีพไหน เราต้องบอกว่าเพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขามันส่งผลในเรื่องของแบบหน้าที่การงานหรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นในเชิงแบบทางที่ปรึกษานะคะหรือเป็นคนทำงานที่ด้านใช้ในตัวของ เขาเรียกอะไรความสามารถของตัวเองเนาะจะเป็นด้านการแสดงเป็นการร้องเพลงเป็นทางศิลปะไปเลยก็ได้ค่อนข้างที่จะทำงานในด้านของเฉพาะทางนะคะความสามารถสายอาชีพที่เฉพาะทางเลยที่จะต้องใช้ในตัวตนของเขานะคะเนี่ยยูทูบเบอร์อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือจะเป็นนางแบบนายแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเสน่ห์มีชื่อเสียงก็ได้เหมือนกันเนื้อคู่คุณหรือคนที่ใช่ของคุณน่ะมันทำให้คุณน่ะคนเงียบๆอ่ะคุณเป็นคนเงียบอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะค่อนข้างที่จะแบบถูกใจกับคุณมากกว่าเพราะคนที่ทำงานในสายนี้นะเขาไม่ได้ต้องการคนที่เหมือนเขาหรือว่าต้องการคนที่แบบว่าต้องมานั่งแบบเขาเรียกสูสีกันนะเรารู้สึกว่าเขาชอบคนเงียบเขาชอบคนอะไรดังนั้นใครที่อยู่กลุ่ม2แล้วแบบเฮ้ยกำลังชอบไอดอลอยู่นะหรือเป็นคนที่รู้สึกว่า ชอบคนที่แบบถ้าสมมติดาราอะไรอย่างเงี้ยอลิต้องบอกว่ามันก็ต้องตบๆลงมาเนาะเพราะว่าถ้าเป็นสายดาราเป็นสายคนดังอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่ามีโอกาสไหมเราต้องบอกว่าในตัวของคนกลุ่มที่2เนี่ยก็น่าจะพยายามดึงตัวเองไปในจุดที่เป็นคนที่รู้จักเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้โนเนมแน่ๆคนที่เลือกกลุ่ม2แต่คุณแค่เป็นคนสายเงียบนะคะไลฟ์สไตล์คือเป็นคนเงียบอะไรอย่างเงี้ยและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจเปิดกว้างแต่ว่าอะไรที่มันเริ่มเข้ามาแบบใกล้ชิดตัวเราเราจะแบบปิดกั้นกำแพงทันทีนะคะสายอาชีพเฉพาะทางเนาะถ้าเป็นคำตอบเฉพาะทางนะคะจะเป็นในด้านของหมอศัลยกรรมอย่างเงี้ยก็ได้นะหรืออะไรที่มันแบบเป็นสจ๊วตเป็นแอร์เป็นอะไรที่มันดูแบบคนสนใจอะค่ะอาชีพที่มีคนสนใจเยอะๆก็จะเป็นสายอาชีพนั้นคุณก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มสังคมนั้นนะถ้าคุณอยากเจอเนื้อคู่ของคุณอะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยจะรอให้เขาเข้ามาไม่เราจะต้องเดินไปคนละครึ่งทางโอเคไหมสัญญาก่อนนี้ก่อนถ้าอยากมีคู่ต้องเดินไปครึ่งทางเหมือนกันไม่ใช่รออย่างเดียวเนาะรออย่างเดียวไม่ได้ออกล่าบ้างนะจ๊ะกลุ่ม2อีกนิดนึงในการของที่อลิสอยากจะแนะนำเพิ่มเติมเนาะถ้าคุณได้เจอแล้ว คุณได้อยู่สายอาชีพเดียวกับเขาด้วยหรือแบบว่าอาจจะอยู่ได้ความต่างอยู่ได้คนไกลกลุ่มนี้มันจะมีในตัวของอุปสรรคอยู่แล้วความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญที่สุดของคำว่าคู่ครองของคุณนะคะหรือความสัมพันธ์ของคุณมันคือความเชื่อใจนะคะมันไม่จำเป็นต้องดังขนาดไหนไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องดีขนาดไหนแต่เรารู้สึกว่าถ้าคู่นี้เชื่อใจกันนะอะไรก็เข้ามาถึงคุณไม่ได้อะไรก็ไม่สามารถแทรกระหว่างกลางระหว่างคุณได้ค่อนข้างเป็นความรักที่สตรองมากๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอะใจไม่เชื่อใจกันพานิคนะกังวลแล้วก็จับผิด น่าจะเป็นอะไรที่ด้านลบเลยคุณอาจจะเจอแบบนี้มาแล้วก็ได้ที่คุณฟังมาหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเราเจอคนแบบนี้แต่เราแบบรักษาเขาไว้ไม่ได้หรือเรารู้สึกเราไม่ชอบอะไรประมาณนี้หรือต่อต้านอะไรสิ่งที่คำว่าเนื้อคู่ที่อลิสอ่านไปแล้วคุณต่อต้านอยู่อลิสก็ต้องบอกเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะอยู่ในสายอาชีพไหนเนี่ยวันนึงเขาอยู่กับอาชีพนี้แต่พอคบกับคุณไปเขาเปลี่ยนอาชีพได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่นี่คือการดูในเรื่องของการที่คุณจะต้องไปเจอเขานะคะการเจอกันครั้งแรกเขาอยู่ในสายอาชีพนี้ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับสายอาชีพนี้แล้วคุณก็จะได้เขามาครอบครองโอ้ my gosh นะคะหวังว่าจะเป็นแม่สื่อแม่ชักที่ดีนะเอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนกลุ่มที่2ถ้ามีอะไรตรงไหน ผิดพลาดประการใดไปอลิสกราบขอโทษด้วยนะคะ หวังว่าจะได้รับความสุขแล้วก็ความสนุกแล้วก็ได้เรื่องราวดีๆกลับไปนะคะ ยังไงชื่นชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันด้วยกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจ้า วันนี้ก็บายค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่ 3 นะคะ เราจะมาอ่านกันนะ สิ่งแรกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้เราดูในเรื่องของเนื้อคู่ ดังนั้นความคาดหวังหรือความตั้งใจอลิสมองว่ามันเป็นแค่คลิปที่แนะนำแนวทางเฉยๆ หรืออาจจะไปเปิดใจหรือไปแบบเปิดต่อมเอ๊ะของคุณได้ว่าเนื้อคู่ของคุณมันอาจจะอยู่นี้ คุณน่าจะเอาตัวเองไปอยู่กับสังคมตรงนี้จะได้ช่วยให้คุณได้เจอง่ายขึ้นละกัน ถือว่าอาจจะเป็นคลิปที่แม่นที่สุด หรืออาจจะไม่แม่นเลยก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็สนุกในการฟังคำทำนายของอลิสด้วยนะคะสำหรับวันนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องดูกันมาดูในเรื่องของตัวตนกลุ่มที่ 3 นิดนึงค่ะ นิสัยใจคอความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะ ในเรื่องของความรักหรือมุมมองเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มที่ 3 เองเป็นคนที่ จริงๆแล้วต้องการความรักที่ perfect นะ ต้องการความรักที่แบบโอเคอะใช่เลยเจอแล้วแบบปุบปับรับโชคไปเลยก็ได้ แต่ในตัวของพื้นฐานนิสัยอลิสต้องบอกว่ากลุ่ม 3 ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าวันนี้เราเหมาะกับใครหรือเปล่า หรือเราเป็นคนที่ สามารถที่จะมีคู่ได้ไหม ในส่วนนี้คือแบบอาจจะเป็นสายปลีกวิเวกนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วนะในมุมมองของความรักเป็นสายบูชาความรักนะ เป็นสายที่ยังรักเป็นอยู่ยังแบบยังอยากมีความรัก ยังอยากมีคู่ ยังอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง อยากมีคนคอย support นะคะ มองความรักในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกัน คุณไม่ได้ต้องการคนที่เลิศเลอ perfect แต่คุณต้องการคนที่สามารถยอมรับในตัวตนของคุณได้ เพราะคนกลุ่มที่3มันขาดความมั่นใจในตัวเอง ขาดความมั่นใจในเรื่องของความรัก ในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของความหวังนะคะ คุณหวังว่าจะมีใครสักคนมาดึงหรือมาช่วยคุณในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้ได้ บางครั้งเวลาที่คุณ down เป็นเวลาที่คุณแย่ในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิต คุณก็อยากมีคนรักหรือมีใครสักคนเนี่ยที่จะดึงมา ดังนั้นมันอาจจะมองเป็นเรื่องของความรักที่เชิงมิตรภาพนะคะ หรือการที่มีใครมาช่วยเหลือเราอย่างนี้ก็ได้ คุณไม่มายค่ะว่าคนนั้นจะเป็นใครหรืออาชีพไหน คุณมาดูตรงเนี้ย คุณก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบก็รู้ไปก็เท่านั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมี คุณก็มี แต่ถ้าคุณไม่รู้สึกอยากจะ ไม่มีก็ตามนั้นเลย แต่ว่าในส่วนนี้เราแค่มองใน part ตัวตนนะที่คุณมองอยู่ แต่ทีนี้ค่ะ ในส่วนของฝั่งเขาบ้าง คนที่เหมาะกับคุณเนี่ย ยิ่งคุณเป็นคนแบบเนี้ย เนื้อคู่ของคุณ คนที่ใช่ของคุณนะคะ ที่คุณจะได้เจอเนี่ย เขาเป็นคนแบบไหนคุณจะได้ลองดูนะ ดูแล้วจริงๆก็ดูค่อนข้างมีความแตกต่างกับความรู้สึกที่ลิศอ่านมาตะกี้เลยนะคะ คุณไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่คุณมักได้คู่ที่ดีนะคะ นิสัยรวยๆด้วย <laughs> เห็นนิดนึงก็แบบนิสัยแอบรวยๆนิดนึง แอบจะแบบว่าเป็นคนที่แชร์ริ่งเก่งนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกักนะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือคน นิสัยพื้นฐานของเนื้อคู่คุณจะเป็นคนที่ให้นะ สายผู้ให้ สายแบบ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณต้องการความอบอุ่นจากเขาคุณก็ได้ คุณต้องการอะไรจากเขา คุณจะได้จากคนนี้หมดเลยเราเลยรู้สึกว่าแต่ละคนของคนกลุ่ม3เนี่ยมีความสวิงอยู่นะ มันไม่ตายตัวเลยในตัวของลักษณะหรือแบบว่าสไตล์ของเนื้อคู่หรือคนที่ใช่ นิสัยจะมีความแตกต่างเยอะนะคะ เยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบสายแบบรวยไปเลย หรือแบบอาจจะเป็นคนที่แบบมีกรอบไปเลยก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะแบบเป็นสายช่วย เป็นสายจิตอาสา เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะหลากหลายในความรู้สึก คนกลุ่ม3จะค่อนข้าง special จากตัวตัวเองอยู่แล้วนะคะ ฝั่งของคนกลุ่มที่3เนี่ยเขาเรียกว่าธรรมะจัดสรรนะคะ ได้คู่จากธรรมะ ได้คู่จากสิ่งที่เบื้องบนส่งมาให้ หรือบางครั้งนะคะ ใครที่มีความเชื่อเยอะๆ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณยังเชื่ออยู่ คุณยังเชื่ออยู่นะ คุณก็จะได้เจอ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อแล้ว อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าสุดท้ายคุณก็ดำเนินชีวิตได้ปกติค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าแพนิคหรือวิตกได้เลยนะคะ คนกลุ่มที่3เองก็เลยมองว่าความต้องการของเนื้อคู่หรือว่าเป็นในเรื่องของลักษณะนิสัยเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่มีความแตกต่างในเรื่องของวิธีการดำเนินชีวิตหรือสังคมที่เจอมา คุณอาจจะเติบโตมากับสังคมนี้ แต่เขาจะเติบโตมากับอีกแบบหนึ่งเลย ทำให้คุณต้องได้เรียนรู้กัน คุณกับเขาต้องเรียนรู้กัน เพราะต่างคนต่างมา support ในสิ่งที่ขาดซึ่งกันและกัน คุณมีในสิ่งที่เขาไม่มี และเขาก็มีในสิ่งที่คุณไม่มีนะคะ เนี่ยมันเป็นคู่ support ในเรื่องของตัวตนและความรู้สึก แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคำตอบของวันนี้ดีกว่า หรือหัวข้อนี้เนาะ เรามาโฟกัสกันว่ากรอบของอาชีพของคุณนะ หรือว่าเนื้อคู่ของคุณมันไปในทิศทางไหน อันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ทำงาน สร้างด้วยตัวเองดีกว่า เป็นงานที่สร้างอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นสายธุรกิจ เป็นสายที่ทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ อาจจะกำลังตอนนี้ถ้าเขาทำงานประจำอยู่ได้ไหม ได้นะ แต่มันเป็นการสร้างรากฐาน เป็นกลุ่มที่เขาอยู่ในทุกๆอาชีพ โอ้โห เปิดกว้างมาก โอ้โห คราวนี้อลิสแย่เลย ถ้าตีกรอบให้คนกลุ่ม3ไม่ได้ อันนี้ต้องบอกว่ากรอบของคุณต้องมองที่ใจ ไม่ได้มองที่อาชีพนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตอบเรื่องสาขาอาชีพ แต่อาจจะบอกในเรื่องลักษณะของเขาแล้วเหมาะกับสถานการณ์ไหนละกัน สิ่งที่เห็นก็คือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่นักธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำงานสายอาชีพที่ค่อนข้าง สุ่มเสี่ยงนะคะ หรือเขาเรียกว่าไง ไม่ใช่สุ่มเสี่ยงดิ คือทำอะไรที่เป็นของตัวเองจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยยูทูบเบอร์ก็ได้ จริงๆเหมือนคนกลุ่ม2เบาๆนะ สาขาอาชีพคล้ายๆคนกลุ่ม2 แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเป็นคนที่เฉพาะทางแบบเฉพาะทางจริงๆเลยอะเก่งแบบไอ้แบบพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไร เก่งด้านเนี้ยคือด้านเดียว คือที่สุดไปเลย อย่างเป็นแบบอาจารย์เป็นอย่างเงี้ยไปเลย ปรมาจารย์อย่างนั้นไปเลย คือไปเด่นในเรื่องของความสามารถของตัวเองตรงนั้นอะดังนั้นถ้าเขาตอนนี้เขาอยู่ในรูปแบบของบริษัทได้ไหม ได้ ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่โดดเด่นในบริษัทนะคะ หรือเขาเป็นคนที่ทำงานในด้านที่แบบว่าต้องอยู่กัน เขาเรียกอะไร founder อะ ต้องอยู่ในด้านพื้นฐาน แล้วก็เป็นคนที่ คิดคำนวณเป็นคนที่มองการไกลอาชีพที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมองการต่อยอดอยู่ตลอดเวลาหรือนักเล่นหุ้นก็ได้นะคะนักเล่นหุ้นหรือคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับการต่อยอดคืออลิสรู้สึกว่ามันเป็นสายการต่อยอดอาชีพที่มันต่อยอดไปเรื่อยๆอ่ะก็คืออย่างที่บอกนิสัยรวยคุณได้เนื้อคู่รวยเอาง่ายๆโหปรบมือนะคะปรบมือเลยจงดีใจแล้วสาธุ99เลยขอให้ได้เนื้อคู่รวยตามที่ปากอลิสพูดแล้วกันนะแต่ทีนี้อะค่ะความรวยต่างๆอลิสต้องบอกว่ามันเป็นรูปธรรมเนาะมันเป็นสิ่งภายนอกถ้าเราไปมองในเรื่องนั้นอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะหลุดโฟกัสในเรื่องของการมองจิตใจไปอันนี้เราแค่มองในเรื่องของรูปธรรมหรือภายนอกกับสิ่งที่เขาจะได้เจอใช่ไหม สุดท้ายแล้วสิ่งที่ไพ่มันอยากจะบอกหรืออยากจะเตือนหรืออยากจะแนะนำกับคนกลุ่มที่3นะคำว่าเนื้อคู่ของคุณอะมันเป็นเรื่องของแบบความเท่าเทียมนะคะความเท่าเทียมดังนั้นไอ้ความต่างแต่มันหาความเท่าเทียมได้มันมีความต่างแต่หาความเท่าเทียมเข้าใจใช่ไหมเขาอาจจะรู้สึก มองคุณเนี่ยดูแบบโดดเด่นแต่คุณอาจจะมองตัวเองต่ำต้อยเรารู้สึกว่าเขาเห็นในสิ่งที่คุณไม่เห็นในตัวเองอะซึ่งมันเป็นคู่ที่แบบแม่งโคตร support กันเลยอะดังนั้นสายอาชีพมันก็อาจจะ support กันด้วยนะดังบางทีคนกลุ่ม3กำลังอาจจะทำงานที่เป็นแบบสายฟรีแลนซ์อยู่ก็ได้หรือเป็นคนที่ทำงานที่แบบอะไรอะเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของแบบ การให้เหมือนกันหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นเหมือนอลิสอย่างนี้ก็ได้นะคืออาจจะเป็นแบบสายอาชีพอลิสก็ได้อลิสก็มองว่าอลิสน่าจะเป็นคนกลุ่ม3คนนึงนะอลิสน่าจะได้เนื้อคู่รวย <laughs> เกี่ยววะเนี่ยนะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ากลุ่ม3เองมันต้องพยายามหาอะไรที่มัน balance นะคะการ balance ของคำว่าชีวิตคู่หรือ balance ในเรื่องของแบบสายอาชีพถ้าเขาจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถที่จะ support หรือให้กำลังใจอะไรเขาได้บ้างเพราะในส่วนเนี้ยกลุ่มที่3เองอะค่ะอีกนิดนึงเนาะเนื้อคู่ของคุณค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกว่า down ง่ายนะคะมีความรู้สึกที่แบบว่า weak ง่ายหายง่ายปลีกวิเวกเก่งหายเก่งอะไรเงี้ยเวลาที่คุณได้เจอกันกับเขาหรือได้ต้องพูดคุยหรือในช่วงระยะเวลาที่จีบกันเนี่ยเขาจะมาไปดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความติดแตกนะคะเขามีความติดของเขามากๆเขามีความอินดี้ด้วยฝั่งคุณก็เป็นเหมือนกันดังนั้นถ้าคุณตามเกมเขาไม่ทันและเขาตามเกมคุณไม่ทันมันก็สุดท้ายมันก็ต้องแบบ ถอยห่างกันมาก่อนเลยฝากไว้ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของตัวตนเกี่ยวกับสายอาชีพดังนั้นคำตอบสรุปได้หรือยังเนี่ยสรุปได้หรือยังเนาะคำตอบคืออาชีพที่มันเป็นเน้นในเรื่องของแบบ ฐานเงินเยอะๆนะคะอาชีพอะไรก็ได้ที่ดูเงินเยอะอะเขาจะอยู่ในอาชีพนั้น <laughs> นะคะลองคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้ค่ะว่าอาชีพอะไรที่มันดูแบบหาเงินได้เยอะอะเรารู้สึกว่ามันเป็นการต่อยอดด้วยอาชีพที่ต่อยอดอาชีพที่แบบว่าต้องไปต่อเรื่อยๆนะดังนั้นก็หวังว่าทุกคนจะยินดีกับคำตอบนี้นะคะยังไงถ้ามีอะไรที่อลิซพูดจาไปล่วงเกินหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีความสุขแล้วสนุกกับอลิซเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็บายค่ะ